ตื่นมาคุย ตื่นมาคุย
อ้น
ไปกินมาแล้ว
แจ็คอยู่กับใครครับตอนนี้
มาเร็วมาเร็วตอนนี้นั่งอยู่กับเจี๊ยบแล้วนะคะ กับร้าน Gotoku by shabu king ค่ะเจี๊ยบสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่เจี๊ยบครับ
อันนี้เอาชิมไปด้วยชิมไปด้วย
ใช่ครับขออนุญาตนะฮะ
ยังไงยังไงเราเคยรู้จักแต่ shabu king
ค่ะ
แล้ว Gotoku by shabu king นี่คือแตกต่างกันยังไง
จริงๆ แล้วเนี่ยมันเป็นโฉมใหม่ของที่ร้านค่ะซึ่งถ้าใครได้เคยทาน
จ้ะ
shabu king เนี่ยก็จะรู้ว่าเออมีแต่ชาบู
ใช่ใช่ใช่เราไปทาน
มีแต่ชาบูอย่างเดียว
เป็น
สวัสดีค่ะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วมา
สวัสดี
มา
แล้วมาแล้ว
ค่ะสวัสดีค่ะ
มีมา
กำลังเมาส์มอย
เรื่องกินต้องแบบห้ามพลาด
ค่ะเชิญค่ะ
เอออ่ะอธิบายต่อ
อ่ะ
ถึงไหนแล้วนะคะ
เป็นชาบู
อ๋อ เป็นชาบูอย่างเดียวแต่ทีเนี้ย
เออ
Gotoku by shabu king เนี่ยคือเป็นอาหารญี่ปุ่นแบบครบวงจรค่ะ
จ้ะ
เพราะว่าเราจะมีทั้งชาบู ทั้งปิ้งย่างแล้วก็มีซูชิ
ครับ
มีอาหารจานเดี่ยวด้วย
อ๋อมีทุกอย่างเลยไม่ใช่มีแค่ชาบูอย่างเดียว
ครับ
ใช่ใช่ก็คือเหมาทุกอย่าง
แล้ว
เพราะว่าสโลแกนของเราเนี่ยก็คืออิ่มอร่อยสไตล์โอซาก้าถ้าใครได้เคยไปโอซาก้าเนี่ยก็จะรู้ว่าเป็นเมืองที่กินแล้วแบบไม่เคยอิ่ม
อือหือ
ไม่เคยหยุดมันกินได้ตลอดทั้งวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
เปิดมากี่ปีแล้วนะครับนี่
5 ปีแล้วค่ะ
5 ปีแล้ว
5 ปี
5
ธุรกิจ
แล้ว
ปี
ดีขึ้นเรื่อยๆแต่ที่โฟกัสปีนี้เราโฟกัสที่ตัวใหม่ตัวไหนครับ
จริงๆเราก็คืออยากจะนำเสนอในส่วนของซูชิค่ะเพราะอย่างชาบูเนี่ยลูกค้าก็จะรู้แล้วว่า
ครับ ครับ
shabu king มีชาบู แล้วก็มีปิ้งย่าง
ครับ
จ้ะ
อย่างซูชิก็จะเป็น
มีอะไรบ้างครับผม
<laughs>
อะไรเอ่ยฮะเอาเลย
มีอะไรให้แนะนำก่อนให้แนะนำก่อน
อย่าง
คุณต้องเป็นตัวแทนโอ้โห
ตัวนี้เป็น
อันนั้นอะไรอ่ะ
อันเนี้ย
โอ๊ยอันเนี้ยน่าสนใจอ่ะ
เดี๋ยว
เอ็งกวะลาวาไม่ใช่
หอยเหรอ
เอ็กวะลาวา
ค่ะ เอ็งกวะลาวาซูชิค่ะ
ผมไม่เคยเห็นเอ็นกวะลาวาเลยเล่าเลยเจ๊ยบมันยังไง
ใช่ค่ะ อันนี้ก็คือจะเป็นเราต้องลองผ่าดูค่ะว่ามันจะมีความ
อะแจ็คผ่าซิผ่า
โอ้โห
อุ้ย
เยิ้มๆนิดนึง
เดี๋ยวมันต้อง
เกรงใจจังเลยอ่ะ
มันต้องสุก
นี่นะครับผ่านนะครับ
นี่นะ
ใช่ค่ะ
อืมอืม
โอ๊ยข้างในมันมีอะไรบ้างอะเจี๊ยบ
อย่ากลัวค่ะไม่เจ็บค่ะ
ข้างในมีอะไรบ้างพูดสิ
อุ้ยคุณวดอ
ไข่เหรอ
โอ้โ
ว้าว
ก็จะเป็นไข่เยิ้ม
หเอ็นกวะลาวา
อ๋อเป็นไข
ใช่ค่ะ เป็นไข่เยิ้มแล้วก็
่
โอ้โ
ไข่เยิ้ม
จะมีเอ็งกาวาตัวนี้ก็เป็นวากิว
ห
แจ็ค
ลาวาซูชิค่ะ
วากิวลาวะ
อ๋อพี่จะกินเหรอ
yes จะชิมด้วยวูดดี้
โอ้โห
เอาใจเย็นค่ะ
เอาไหม
ไม่เอา อันเนี้ยแหละตัวไฮไลท์เลยล่ะ
อ๋อ
เราต้องจิ้ม
นะครับ
ใช่
อะไรไหม
นี่ค่ะมีค่ะ มีน้ำจิ้ม
โอ้โอเคจิ้มเลยนะ
อันนี้เป็นฮอกไกโดนะคะเป็น
ฮอกไกโ
ครับ
ใช่ฮอกไกโด
ดในฮอกไกโดมีอะไรบ้างจ๊ะ
ฮอกไกโดฮอตเตะก็จะมีชีสด้วยค่ะอันนี้จะเป็นชีส
อ๋อมีชีสด้วย
คุณวดอเอาเด็กเสิร์ฟมาเสิร์ฟนั่นแหละ
เดี๋ยวก่อนผมไม่เข้าใจทำไมเขาไม่เข้าเพราะอะไร
เด็กเสิร์ฟครับเด็กเสิร์ฟ
โอ้
วันนี้อาจจะยังไม่พอ
ให้เขาเข้ามาด้วยสิ
ทำไมไม่เข้าอ่ะไม่เข้าใจ
เข้ามาได้
มานั่งด้วยกันมามามา
อะไรนะ
มาเร็วพี่มา
มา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 
โอ้ยมาเถอะบอย
สวัสดีครับ
คุณ
แต่ไม่
ก็งงผม
บอย
ได้แต่งตัว
ก็บอกว่าทีมงานชูป้ายบอกว่าเอาบอยเข้าบอกบอยไหนไม่เห็น
เออ
มาร้องเพลงให้เราฟังไหมวันนี้
สวัสดีครับ โอ้ยนี่
มาช่วยขายของก่อน
มานั่ง
นี่คือเงา
ค่ะ
อร่อยมาก
แหม
นี่แหละเงา เป็นพนักงานเสิร์ฟครับ
แล้วบอยก็ยืนถ่ายรูปเจี๊ยบอยู่นั่นแหละ
นี่ อันนี้เนี่ยคิดยังไงอ่ะคิดยังไง
ค่ะ ก็จะมีเชฟคิดค่ะ
โอ
ด้วยแล้วก็อยากให้ผสมผสานแบบฟิวชั่นนิดนึง
้
ไม่อยากทานแต่แบบปลาอย่างเดียวหรืออะไรอย่างเดียวค่ะ
ครับ
อย่างอันเนี้ยก็จะเป็นโฟกาวากิวมากิสำหรับคนที่ชอบเนื้อ
ใครทานเนื้อได้บ้างอ่ะ
ใช
ก็นี่ไงเรา
่
ใครทานเนื้อ
ไม่ทานเนื้ออีกอะ
โอ้ยไม่มีใครทานเนื้อ
อ๋อ โอ้ย
วอ
เลยเหรอ
ผมทานให้ได้นะครับ
ดองอะ
เดี๋ยวผมจะโซยเลยอันนี้ก็สวยงามมากอันนี้อะไรครับเจี๊ยบ
ของคุณวรดอยครับ
อันนี้เป็นฮอตตาเตะค่ะ
ครับฮอตตาเตะ
เป็นฮอกไกโดฮอตตาเตะชีสค่ะ ก็เป็นการผสมผสานของน้ำซอสสูตรพิเศษของเราอะค่ะ
ครับ
อร่อยมากนะเมื่อกี้
แต่นี้ขอบอกว่าถ้าเกิดว่าใครสนใจอะไรที่มันแบบ fat น้อยๆเนี่ยอันนี้เลยนะฮะ
ใช่ อันนี้ชื่อว่าแซลมอนกิโมโนค่ะ
อืม
ก็จะมีการห่อเหมือนแบบเวลาคนแต่งตัวกิโมโนก็จะห่อกันหลายชั้นหน่อย
ค่ะ
อ๋อ
อันนี้ก็จะเป็นอย่างนั้นคล้ายๆ
น่ารักไหม
แซลมอนกิโมโน
โอ้ยเขามีหลากหลายเนาะไม่ใช่แค่ชาบูแล้วจริงๆอ่ะ
ใช่ค่ะ ก็จะมีอาหารจานเดี่ยวมีอะไร
มีคนอยากกินนะครับ
ไหนฮะ
ด้วยค่ะ
หยวน
หยวนหยวน
มา
มาไหมคะมา
หยวน
มาเร็วหยวน
ไหมคะ
เอาหยวนมาอีก
มา
ไหนๆก็มาละ
มาชิม
ยังไงคะ
อะไรนะ
หยวนอีกแล้ว
มาชิมให้หยวน
เขาชะเง้อ
มาอีกแล้ว
หยวนมาชิมให้พี่หน่อย
อะไรฮะ
กินได้ใช่ไหมเนื้อ
กินทานเนื้อไหม
โอ้เนื้อไม่
ปลาค่ะปลา
อย่างอื่นก็ได้เอา
ปลา
ปลาได้ปลาได้
ปลา
จะ
อันนี้เป็น
ปลาได้
ชิมอันไหนให้เราหน่อย
ซาซิมิค่ะ
อ่ะหยวน
อ่ะหยวน
ครับผม
เรามีอุปกรณ์
เชิญเลยครับเชิญเลย
ได้เลยฮะอันไหนดีฮะ
เชิญค่ะ อันนี้เป็นข้าวหน้าโฟกาค่ะโฟกา
โอ้ยเขาหน้าโฟ
ข้าวหน้าตับห่าน
ด้ง
กราเลยอ่ะ
ข้าวหน้าตับห่านครับล่าสุด
หยวนเขากินทุกอย่างได้ครับตอนนี้ยกเว้นเนื้อ
แต่ว่าวัตถุดิบทุกอย่างนี่ก็ระดับแบบพรีเมียมเลยใช่ไหมเนื้อเนอะนำเข้าหมด
นำเข้าหมดค่ะนำเข้าทุกอย่างใช่ค่ะ เพราะจริงๆแล้ว
ที่เด็ดอยู่ที่
ที่เอานำเข้าทุกอย่างเนี่ยเพราะว่าอยากให้ได้ทานในราคาที่ไม่แพง
ลองจิ้มน้ำจิ้มดูนะฮะ
น้ำจิ้มน้ำจิ้มใส่น้ำจิ้มน้ำจิ้ม
อ๋อ Gotoku อยู่ที่ไหนอะจ๊ะร้านโกโต
อยู่เลียบคลองทวีวัฒนาค่ะ ตรงข้าม
เออ
มหาลัยมหิดลใช่
มหาวิทยาลัยมหิดลครับศาลายา
เดี๋ยวนะคือตอนนี้มีทั้งหมด
ไม่ชวนคุย
shabu king มีกี่สาขาคะ
จริงๆแล้วเริ่มที่จะปรับใหม่
เออ
ครับ
สาขานี้เป็นสาขาแรกที่เราเริ่มที่จะ
อือฮึ
renovate แล้วก็ทำให้เป็นโฉมใหม่มีทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อปรับใหม
มีครบทุกแน่วของอาหารญี่ปุ่น
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
อืม
Gotoku by ชาบูคิงนะคุณผู้ชมโทรไปที่เบอร์นี้
ชาบูคิงใช่ค่ะ
024419911 ร้านอยู่แถวศาลายา
ใช่ค่ะ
ทำไมไปตั้งที่นั่นนะเพราะว่า
จริงๆแล้วเวลาเราลงโซเชียลคนก็จะถามว่ามาตรงนี้มาตรงเปิดตรงนี้บ้างตรงนั้นบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นการแบบเรียกร้องของแฟนๆด้วยค่ะ
ครับ ครับ
อ๋อก็ไปอยู่ตรงนั้น
นะครับวันนี้จะบอกว่าเรามีนะฮะเซตอาหารมาแจกคุณผู้ชมนะครับแล้วก็ gift voucher ด้วยทุกคนในสตูดิโอของเราด้วยนะ
ใช่
สุดยอดครับ
ครับนี่
ได้หมดเล
สุดยอดจริง
ย
เสียงกรี๊ดมีความสุขนะโอ้โห
ใช่
เยอะมากคน
อร่อยอร่อยอร่อย
หิว
เยอะมาก
ไม่อร่อยตั้งแต่เช้า
กันมากเลย หิวกันมากเลยนะครับในเช้าวันนี้
นี่ฝั่งนู้นน่ะคุยบ้างไหม
ยังไงคะ
เงียบกรุบเลยอ่ะ
พี่บอย
ถามนิดนึงค่ะถามนิดนึงถามน้องเนี่ย
เงียบ เจี๊ยบก็รู้หมดแล้วค่ะ
ถามนิดนึงว่าเออเนื้ออะไร
กินเพลินมาก
พี่บอยอย่างนี้ราคาเนี่ยมีแบบว่ามี100
จะต้องไป
กว่าบาทก็มีใช่ไหมครับ
ไม่ถึงร้อยก็มีค่ะ
ไม่ถึง100 ก็มีใช่ไหมพี่
ใช่ครับมี
คืออะไรไม่ถึงร้อย
แจ็คทำไมแจ็คมา
อะไร
เออคืออะไรแจ๊ค
แจ็คมาแนว low cost เหรอ
แปลว่าอะไรอ่ะ
ทำไมคะคุณคะ
มาแนวคอร์สเผื่อไปกับเพื่อน
อ๋อเราครอบคลุมทุก
เพื่อนมหาลัยเยอะ
โอเค
อันไหนไม่ถึงร้อยอันไหนไม่ถึงร้อย
อะไร
อย่างซูชิอะค่ะที่ร้านก็จะมีแบบสองคำไม่ถึงร้อยก็มีค่ะแต่
ครับ
เออ
อย่างเซตเนี้ยค่ะทานได้4คนก็ราคา540แต่
อ๋อ
โอ
ว้าว
ว่ามัน้
ไม่แพงเลย
มีวากิวมันมีอะไรอย่างงี้
ไม่แพงไม่แพง
นี่สี่คนเลยเห
ด้วยไงคะ
ใช่
รอ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
เราไม่เคยเห็นจานเนื้อที่ใหญ่
พ่อคุณเอ้ย
เยอะมากนะ
ขนาดนี้มาก่อน
โอ
เยอะเยอะ
มันเป็น king size อะค่ะทานได้4คนก็อิ่มแล้ว
้ เอางี้ขอถามเผื่อมี Delivery ไหมจ๊ะ
ตอนนี้ยังเลยแต่ว่าเดี๋ยวจะพยายาม
ยังเนาะ แต่ถ้าจะให้มอไซค์แถวบ้านปาดไปรับก็ได้
ได้ค่ะแพ็คให้
คุณหยวนเป็นยังไงฮะอร่อยไหมครับ
อร่อยฮะนี่ผม
ยังไม่ได้กินเลยค่ะ
กินแล้วครับเมื่อกี้นี่
นี่
แซลมอนแซลมอนเนื้อนุ่มละลายในปากเลยนะ
อย่า
มีไอ้ร้านมีอินสตาแกรมชื่ออะไรครับเจี๊ยบตอนนี้
ครับ
Gotoku 59 ค่ะ
สะกดยังไงครับ
จีอ่ะพี่เอาวะพี่บอยเสียงพี่บอยมา
@gotoku
GOTOKU
แล้วก็59ครับ
แล้วก็
59
แต่เอง
59
ครับ
แล้วเมื่อไหร่จะแต่งงานครับอะไรล่ะแล้วเมื่อไหร่บอยกับเจี๊ยบจะแต่งงานน่ะก็เห็นว่าลุมลุมบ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 ุมอยู่ว่าจะแต่ง
ถามใครคะถามใคร
ถามทั้งสองเลย
อันนี้ขึ้นอยู่กับยอดขายของทางร้านด้วยครับ
บอยมันจะดู <laughs> จริงเห
เอาละครับ
เออโอเคนะถ้าใครอยากให้แต่งก็ไปทานกันเยอะๆ
รอ
เยอะๆเยอะๆถือว่าเป็นการ
เออ
เปิดจะได้ค่าดอกไม้
สนับสนุนอะไรอย่างเงี้ยครับ
ผมจะรีบไปอุดหนุนผมเชียร์อยู่ครับพี่
ตอนนี้ขาดค่า
นี่
backdrop ข้างหลังงาน
ครับ
ที่ ที่ถามเรื่อง Gotoku 59 ให้คุณผู้ชมดูนี่เดี๋ยว zoom in เข้ามาใกล้ๆหน่อยดีกว่า
จ้ะ
คุณรู้หรือยังครับว่า Instagram ตอนนี้คุณสามารถที่จะซูมได้แล้ว
อ๋อ
สมมติว่าคุณดูภาพอย่างเงี้ยภาพเนี่ยภาพซูชิปุ๊บเนี่ยบางคนเนี่ยไม่รู้ว่าคุณสามารถซูมได้นะครับ
นะเมื่อก่อนยัง
อ๋อ
นี่เมื่อก่อนนี้คุณไม่สามารถที่จะ
ทำไม่ได้
zoom in ได้สมมติอย่างเช่น
ฮะ
จานเนี่ยเอ๊ะในภาพเนี่ยมันมีเมนูอะไรบ้างเนาะคุณก็สามารถอ่ะนี่คือเนื้ออะไรฮะเจี๊ยบนี่
ซูม
โอ้โห
วากิวอย่างเงี้ยเหรอคะ
นี่มาแล้วไม่ใช่แค่นั้นคุณรู้ไหมเออคุณมีวิดีโอด้วย
วิดีโอ
ค่ะ
อันนี้เป็นวิดีโออะไรครับ
ด้วย
นี
วิดีโอรีวิว
่วิดีโอ
คุณสามารถซูมในวิดีโอได้ด้วยครับ
ซูชิอ๋อเหรอคะ
โอ้โห
โอ้โหสุดยอด
เจ๋งไหม นี่คือ
ล้ำมาก
ต่อ
นี่
ซูมเห็นไข่
จากนี้
อย่าลืมอัปเดต
คาเวียร์เลย
Instagram ของคุณด้วยแล้วกันนะครับคุณผู้
ครับผม
ต่อจาก
ชมครับ
ค่ะ
นี้เราอยากจะสารแหน่เรื่องใครก็เข้าไปใส่
โอ้ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่
แล้วไป
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่อ๋อ
ไม่เอาดู
ใจเย็น
ดู
กด follow นะครับ
ป้า
Instagram ของนะครับ Gotoku ที่
แค่สองแค่สองแค่สอง
คุณ เขาเหมาตับ ห่านไปแล้ว
@gotoku by shabu king นั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับเอาละฮะ
คุณเจี๊ยบสะกิดดิฉันบอกคุณแขกคุณเหมาตับห่านไปแล้ว หยวนเขาเอามาให้พวกเรา
กินไม่หยุดเลย
นี่ใครที่อยากจะได้ voucher หรือว่าอยากจะได้โปรโมชั่นดีๆ
อยู่นี่แล้วอยู่
ติดตามทางหน้า Facebook ของเรา TMK Live ในหน้า Facebook ของเรานะครับเดี๋ยวเราจะมีรายละเอียดให้คุณนะครับ
เฮ้ยเขาใช้ของดีจริงๆอะเราปลื้มเขาจังเลยอะ
ดีค่ะดูจากแจ็คทานแล้วก็น่าจะปรับปลื้ม
คือปกติเป็นคนทานยากนะ
จริงเห
โอ้ยทาน
พูดตรงๆ
รอคะ
ยาก
ใช่
ทานยากโอ๊ย
ทานยากแต่ถ้าเมื่อไหร่ได้ทานปุ๊บเนี่ยคุณผมพูดจากใจ
กล้าพูดนะแจ๊ ค โอ้
เผื่อคุณได้แต่งงานกันเร็วเพราะว่ามีคนไปอุดหนุนแน่นอน
เฮ้ยจริงจริง
เชียร์เชียร์เชียร์อร่อยจริง
ผมนี่สายอาหารญี่ปุ่นเลยยอมรับเลยฮะว่าอร่อยจริง
ยังไง จ้ะ
เดี๋ยวช่วงหน้าอยู่ยังอยู่กับเรานะครับวันนี้เราขอบคุณนะบอยกับเจี๊ยบด้วยนะครับ
ขอบคุณนะค
ขอบคุณนะจ๊ะ
นี่
ะ
ขายดีนะคะ
บินเข้ามาสดๆเลยนะฮะ
ตื่นมาคุย ตื่นมาคุย